มาที่ข่าวของนักแสดงสาวตั๊ก บงกชนะคะ ที่ได้ออกมาอัปเดตชีวิตคู่ 10 ปีค่ะ ซึ่งเธอก็บอกเลยว่ามีผู้หญิงเนี่ยพยายามเข้าหาสามีเธอตลอดนะคะ แล้วก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะว่าจะทำอะไรให้นึกถึงศีลธรรมด้วยค่ะ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หลังนักแสดงสาวตั๊ก บงกชค่ะ ออกมาพูดถึงชีวิตคู่ กับคุณสามีคุณบุญชัยเบญจรงคกุลนะคะ ที่แต่งงานกันมากว่า 10 ปีแล้ว บอกว่ายังมีความหวานให้กันและกันเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ประเด็นเนี่ยอยู่ที่สาวตั๊กออกมาเตือนผู้หญิงคนอื่นที่เข้าหาสามีกลางวงสัมภาษณ์เลยนะคะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้หญิงเข้ามาหาสามีเยอะแต่ยืนยันว่าเชื่อใจสามีค่ะ พร้อมฝากบอกผู้หญิงที่คิดไม่ดีด้วยนะคะว่าควรเห็นแก่ศีลธรรมด้วยค่ะ
คุณบุญชัยเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงเข้าหาเยอะมาก เยอะมากๆ แล้วเราก็จะต้องอดทนในเรื่องของความเข้าใจมากๆว่า เดี๋ยวจะมาติดต่องานติดต่อธุรกิจที่เราก็รู้สึกว่าก็คุยกันปกติไม่ต้องขอไลน์ก็ได้ แต่เราก็เข้าใจผู้หญิงนะเพราะเขาอาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าเรามีลูกกันเนาะจะทำอะไรก็นึกถึงศีลธรรมบ้างเขาก็บอกเราบางทีเขาก็รู้ว่าใครมาอ่อยเขาเนาะเขาก็มาบอกตาก็แบบโทรไปคุยอะไรใช่ก็บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามาอ่อยคุณบุญชัยไม่ชอบ